โอมชานติ วันนี้วันที่ 5 กันยายนปี 2023 วันนี้เป็นวันครูของอินเดีย วันครูเป็นวันที่เราจะแสดงความกตัญญูต่อครูของเรา ผู้ที่ทำงานทั้งวันทั้งคืน ในการสร้างชีวิตของเรา เช่นเดียวกับพ่อผู้สูงสุดดวงญาณสูงสุด ท่านนั้นก็ยังเป็นครูผู้ที่สร้างโชคให้กับชีวิตของเรา สำหรับหลายๆปีโดยการให้ภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณกับเรา เปิดดวงตาที่สามของความรู้ ที่เรานั้นจะสามารถสร้างชีวิตของเราได้ บนพื้นฐานของความรู้ และก็ยังสร้าง โชคที่ยิ่งใหญ่สำหรับอนาคตได้ ในทำนองเดียวกันกับทางโลกโลกที่ผู้คนนั้นเฉลิมฉลองวันครู โดยการเอาการรับผิดชอบต่อครูหนึ่งวัน แต่ที่นี่ พ่อผู้สูงสุดครูสูงสุดได้บอกเราว่า ให้มาเป็นนักเรียนพระเจ้า ชีวิตนักเรียนของพระเจ้าเป็นวิถีชีวิตที่ดีที่สุด ที่เป็นเหมือนกับครูทัดเทียมอยู่กับครูสูงสุด และก็แบ่งปันความรู้และภูมิปัญญาอันสูงส่งนี้กับทุกๆดวงญาณ และเปิดดวงตาที่สามแห่งโชค เช่นเดียวกับที่เรานั้น ได้เอาหัวใจของเราไว้กับครูสูงสุด ผู้ที่ได้สร้างชีวิตของเรา ขอบคุณท่านด้วยหัวใจ โอมชานติ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน มีเพียงเพื่อนของสัจจะผู้เดียวเท่านั้นซึ่งลูกจะได้รับการรอดพ้น ลูกดวงญาณนั้นจะกลับมาบริสุทธิ์ ที่เหลือทั้งหมดเป็นเพื่อนที่เลวร้ายและนี่แหละทำไมจึงกล่าวว่า เพื่อนแห่งสัจจะพาลูกข้ามฟากเพื่อนเลวจมลูกลง คำถามของเมอรีในวันนี้งานของพ่อคืออะไรซึ่งไม่มีผู้ก่อตั้งของศาสนาอื่นใดสามารถทำได้ คำตอบงานของพ่อคือทำให้ทุกๆคนบริสุทธิ์จากที่ไม่บริสุทธิ์แล้วพาพวกเขากลับบ้าน พ่อได้มาที่จะปลดปล่อยทุกๆคนออกจากร่างกายของเขานั่นก็คือให้ความตายกับทุกๆคน ผู้ก่อตั้งของศาสนาไม่สามารถทำงานนี้ได้สำเร็จ ที่จริงแล้วเมื่อดวงญาณทั้งหลายตามผู้ก่อตั้งศาสนาของเขาลงมาจากข้างบนพวกเขาบริสุทธิ์ ต่อมาในขณะที่เล่นบทบาทของเขาเองพวกเขา จากที่บริสุทธิ์ก็ได้กลับไปสู่ความไม่บริสุทธิ์ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้ซึมซับคุณธรรมที่สูงส่งและก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของลูก เพื่อที่จะไปสู่แผ่นดินแห่งสัจจะให้คงอยู่อย่างเป็นจริงต่อพ่อที่แท้จริง จุดที่สองให้อยู่อย่างเป็นเพื่อนกับพ่อที่แท้จริงผู้เดียว ให้ศึกษาความรู้นี้อย่างดีเพื่อที่จะมาเป็นเทพจากที่เป็นมนุษย์แล้วก็รับมรดกอันไม่มีขีดจำกัดของลูก พรของบัพดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นนายผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้และการโดยการรู้จักธรรมชาติและสันสกาของแต่ละคน ให้คงอยู่อย่างปลอดภัยแทนที่จะเข้าไปสู่ความขัดแย้งกับพวกเขา ขอให้ลูกนั้นจงเป็นนายผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้ แล้วโดยการรู้จักธรรมชาติและสันสกาของแต่ละคน ให้คงอยู่อย่างปลอดภัย แทนที่จะเข้าไปสู่ความขัดแย้งกับพวกเขา การทำบางสิ่งที่เล็กๆหรือใหญ่ๆขึ้นอยู่กับสติปัญญาของลูก เมื่อลูกได้รู้จักธรรมชาติและสันสกาของกันและกันแล้ว ต่อมาโดยการอยู่อย่างเต็มไปด้วยความรู้ของพวกเขาลูกไม่สามารถเข้าไปสู่ความขัดแย้งอยู่กับธรรมชาติหรือสันสกาของใคร เมื่อลูกรู้ว่า มีบ่อมีท่อหรือ หินใหญ่ๆที่ใด ต่อมาเมื่อลูกรู้สิ่งนี้แล้ว ลูกก็จะไม่เคยล้มลงเข้าไปหามันหรือขัดแย้งอยู่กับมัน แต่จะเคลื่อนห่างออกมาจากมัน ในทำนองเดียวกันลูกก็ยังจะต้องเคลื่อนออกมา นั่นก็คือรักษาตัวลูกเองให้ปลอดภัยในทุกสิ่ง อย่าได้เคลื่อนห่างออกมาจากงานรับใช้ใดๆ แต่จงทำให้ผู้อื่นปลอดภัยด้วยพลังความปลอดภัยของลูก นี่คืออะไรที่หมายถึงการเคลื่อนออกมาห่าง คติพจน์ในวันนี้ เพื่อที่จะมีประสบการณ์กับสภาพที่โบยบิน ให้คงอยู่อย่างรู้สึกตัวในโชคของลูกและผู้ประทานโชคตลอดเวลา เพื่อที่จะมีประสบการณ์กับสภาพที่โบยบิน ให้คงอยู่อย่างรู้สึกตัวในโชคและผู้ประทานโชคของลูกตลอดเวลา อัจฉา โอมชานติ